โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเจ้ายักษ์ครับโอ้โอ้โอ้ เจ้ายักษ์เขียวทำงานชั่วโมงอยู่ครับ น็อตขาด <laughs> ต้องซื้อน็อตมาให้ครับน็อตล็อกสลักบุ้งกีขาด <coughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเจ้ายักษ์ครับ น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะ จะได้ย้ายไม่รู้ย้ายไปลงไหนต้องไปถามเถ้าแก่ใหญ่ดูครับ โอ้ดูครับฝุ่นตลบเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ผม วิ่งซื้อน็อตมาให้ครับแล้วก็ จะเอาใบประกอบการไปให้ ลูกน้องอาจารย์ลูกน้องเจสุนนี่แหละ ต่อทะเบียนรถอีกอยู่ขนส่งครับ แม่ ต่อทะเบียนเสร็จผมต้องวิ่งไปซื้อเหล็กให้ครับ <coughs> จะต้องไปซื้อเหล็ก อยู่นางรอง เอามาใส่พี่เจครับพี่เจแบก200เจ้ายักษ์เขียวไม่ไหว แบกไหวครับแต่ ยังไม่แข็งแรงพอ <coughs> จัดเหล็กบีมหน้า7เลยครับ เดี๋ยวจะเอา6ล้อไปขนเอาอู้ ทางไหม <coughs> เท่าแก่ไม่อยู่ครับเท่าแก่ไม่ว่าง เท่าแก่สุนขับแมคโครขับเจ้ายักษ์เขียวนี่แหละ ลูกชายก็ <coughs> เซคริสก็ขับแมคโครครับอีกคันหนึ่งตักดินใส่ดำ ส่วนคันนี้มาเก็บงานครับ พอดีผมก็เลยรับหน้าที่เป็นเท่าแก่แทนแล้วกันวันนี้ <laughs> ซื้อน็อตมาให้ลูกน้องครับนี่ลูกน้องขับแมคโครอยู่นี่ <laughs> เพราะว่าสลักน็อตล็อกสลักขาด งงงังงงงังอยู่ <coughs> ไม่รู้โทรไปสั่งอะไรไม่รู้ผมก็ซื้อมาตามที่ผมเข้าใจแหละไม่รู้ถูกหรือเปล่า ไม่รู้ซื้อมาถูกหรือเปล่า เอาน็อตลงให้เขาก่อน ไป มันใส่ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปเทียบดูก่อนครับ เดี๋ยวไปถามลูกน้องดูก่อนใส่ได้ไหมลูกน้อง <laughs> หยอกหยอกครับล้อเล่น ใส่ได้บ่ โอ้ยติดลมป่ะนี่ <coughs> โอ้ไปไม่ได้ มาเก็บคูสาให้เขาครับหนึ่ง ได้ไหมเนี่ย ได้น็อตอะไรใส่ไว้ก่อนนั่นนะ โอ้แงกแงกเลย น่าจะพอดีนะ น็อตล็อกสลัก มันขาดครับ ผมจะข้ามไปไงวะเนี่ย โอ้ เดินในเสี่ยงเสี่ยงเลยนะเนี่ย ดินยุบยับยุบยับอยู่เลยครับ ข้ามตรงนี้ได้ไหม ข้ามไปกับปุ้งกี้ไมโครเลยบ่ ไปไม่ได้ครับ เฮ้ย โอ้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 เดินได้เสี่ยงมากเลยอะดูอะ ไอ้จมแหลไม่จมแหลนะนี่ เอาดินเปียกมาทำคูสาครับแล้วไม่โคขึ้น เสียศูนย์นี่เล่นบาดเสียวเนี่ย เดินในหวาดเสียวเลยนะครับนี่ โอ้ฝั่งนู้นทำคูสาได้แจ่มเลยครับ ฝั่งนู้น แหม มันจะเดินมาคืนไหมนี่ ไม่เดินแล้ว น่าจะไม่เดินมาแล้วน่าจะเก็บแล้วคูสะฝั่งนี้ ไปแล้วครับ ไปทางนู้นแล้ว <coughs> เก็บมุมนี้แล้วก็ไปเก็บมุมนู้นนิดหน่อยน่าจะเสร็จแล้วครับ โอ้วันนี้แดดร้อนแท้ <coughs> เอาเหล็กอะไรใส่ไม่รู้นะ ใส่ล็อกไม่ให้สลักมันหลุด อ๋อเดินกลับไปกลับมาเดี๋ยว <coughs> น่าจะเก็บไม่ถึง โอ้โหโอ้โห โอ้โห <coughs> โอ้ได้เหล็กเส้นอะไรมาใส่ไม่รู้ครับตรงนี้เห็นไหม เป็นเหล็กเส้น <laughs> ล็อกสลักไว้ครับ แก้ขัดไปก่อน มันเป็นอะไรครับทำไมมันแอดแอดอะไรวะ <coughs> อุ้ย ขนาดอัดจระบีแล้วครับเนี่ย โอ้โห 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 เถ้าแก่ เฮ้ย มันมีแตนด้วยนี่ โอ้ย แตนบินเต็มเลยครับ มันมีรังแตนตัวนี่ไหม โอ้ย พี่สุน โอ้ย รังแตนบิน แตนบินเต็มเลยครับ โอ้ ผมไม่รู้ ผมก็เดินมาเลยแล้ว แม่ง แตกบึ้มๆ เลยบัดนี้ดีกว่า โอ้ หวาดเสียวเลย รังแตนเต็มเลยครับ ผมไม่เห็นรังมันนะ แต่แมคโครไปโกยตรงนั้นแบบบินเต็มเลยอะ โอ้ เกือบชิบหายแล้วเนี่ย โอ้ ไอเราเดินมาก็ไม่รู้ว่ามีแตนครับ โอ้ แหย่รังแตนเลยนะเนี่ย แตกบึ้มเลยครับ ปาดว่ะ โดนตาสุนแหย่รังแตนแล้ว <laughs> แม่ง แตกบึ้มๆ เลยบัดนี้ ต้นนี้มีไหมวะ ส่วนมากมันชอบอยู่กับต้นยูคาครับ ต้นนี้ปลอดภัยครับ ไม่มีครับ เราจะกลับคืนได้ไงเนี่ย เดี๋ยวไปไว้หน้ามอไซค์ก็ได้เนาะ เอาไปไว้หน้ามอไซค์ดีกว่า เราต้องเดินอ้อมมาทางนี้ครับ เพื่อความปลอดภัย ศูนย์นี่เคาะรังแตนใส่เลยครับ แหม ซื้อน็อตมาให้ มาเคาะรังแตนใส่กันอีกเว้ย ไปใกล้ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวไว้หน้ามอไซค์แล้วกัน เพราะว่าต้นนี้มีเหล็กตัวเล็ก มีเหล็กเส้นใส่แก้ขัดไปก่อน เดี๋ยวผมจะต้องเอาเอกสารไว้ให้เขาอยู่ขนส่งครับ แล้วก็จะต้องไปซื้อเหล็กด้วย มาเสริมความแข็งแรงให้พี่เจแล้วครับ อึ๊บ เนี่ยไปทางไหนวะเนี่ย ออกไปทางนี้ โอเคครับ ให้ตาสุนอยู่นี่แหละ อุ้ย อุ้ย มันบินถึงจังวะ โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ